เอางานเอางานพูดเลยนะ คุณนะครับคุณนะครับพี่ตอนนี้พร้อมครับ
เชิญนั่งครับเชิญ เดี๋ยวรุ่นไหนว่างเดี๋ยวไป ไม่ไปนะ นายกปาจีนน่ะเขาคงสนิทกันนายกอบจ นายกประกรณ์ ติดงานเยอะดิเดี๋ยวก็พัดกันไปแล้วก็ต้องมาลั่นมากนะเดี๋ยววันไหน
ผู้มีเกียรติ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดโครงการส่งเสริมศักยภาพอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในวันนี้ ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวและสถานพักผ่อนสถานที่ชาติขึ้นหลายแห่งด้วยกัน อีกทั้งเช่นน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเขื่อนรจนเขื่อนลุมซึ่งสามารถสร้างรายได้ ในการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดกาญจนบุรีในละใน จากภาคประชาชนที่เป็นกำลังหลัก และเป็นบุคคล
ประดิษฐ์นะครับปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หัวหน้าส่วนราชการของอบจนะครับวิทยากรนะครับแล้วก็ประธานอปพรของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คณะวิทยากรแล้วก็พี่น้องอปพรที่รักและเคารพท่านครับเนื่องจากวันนี้นะครับซึ่งสองท่านเนี่ยผมเป็นคนดูแล นะครับผมเองเนี่ยก็ ไม่อยากให้พี่น้องอปพรเนี่ยไปแล้วไปฝึก หนักๆแล้วไม่ได้อะไร นะครับผมที่ให้ไปปราจีนบุรีเนี่ยอยากให้ท่านได้ไปเห็นเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เขามีไม่อาจจะมีเมื่อกี้คุยกับท่านประธานเนี่ยนะครับอาจจะเริ่มเที่ยวอบจสูงเที่ยวไป ประเทศญี่ปุ่นมานะครับผมไปเกาหลีไปญี่ปุ่นแล้วไปจีนเพิ่งกลับมาเมื่อคืนวานเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมไปที่เกาะคิวชูนะ ที่เขาแผ่นดินไหว ใหม่ๆเนี่ยที่ว่า แผ่นดินไหวเนี่ยผมไปที่เกาะนั้นเลยเกาะนั้นจะมี3จังหวัด นะเป็นจังหวัดหนึ่งที่แผ่นดินไหวเนี่ยแต่เราไม่ได้เข้าไปหรอกแต่ไปนอนที่นั่นน่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ย เขาอยู่กับ ภัยธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่แบบเขาไม่ได้กลัวนะแต่เป็นพวกเราน้ำลึกทวายเนี่ย นะครับซึ่งตอนนี้ใครติดตามโครงการเนี่ยนะครับเร็วๆเนี่ยเมื่อวันที่ 28 คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัติ นะครับที่จะสร้างถนนนะครับร่วมกับญี่ปุ่นพม่าเนี่ยสร้างจากทุ่งน้ำร้อนไปทวายเนี่ยระยะทาง 138 กิโล นะครับเป็นถนน2เลนก่อนนะครับเงินกู้จากประเทศไทยเนี่ย 4,500 ล้านแต่ญี่ปุ่นบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ย ถนนเนี่ยบางทีเขามันสูงการขนส่งมันจะยากนะครับมันจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยบ่อยเขาก็บอกให้อีก 5,000 ล้านก็ให้ อีก500 ล้านเนี่ยให้ เป็น 5,000 ล้านเพื่อที่จะเจาะเข่าลงมาเหมือนทุ่งน้ำร้อนเนี่ยเขาระเบิดลงมาจะประมาณสัก5 เมตรนะเพราะฉะนั้นรถก็จะวิ่งต่อไปเนี่ยพวกอ พลเนี่ยบางทีผมเห็นมีตำบลบ้านเก่าด้วยนะ ไทโยกก็ยังมีในไทโยกเนี่ย นะครับ ก็ บอกว่าพวกเราเนี่ยจะต้องเป็นกำลังสำคัญนะครับ ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยดูแลนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นลำพังเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเนี่ยนะครับข้าราชการเขาก็คงทำอะไรไม่ได้มาก นะครับอปพรนี่ก็เหมือนอสม นะครับอสมเนี่ยหมออนามัยมีคนสองคนนะครับ แต่อสมเราเนี่ยเยอะมากนะครับ คอยเป็นมือไม้เป็นกระมือเป็นให้กับพี่น้องอปพรนะครับ เราก็เลยจัดอบรมเนี่ยไป ดูงานที่ปราจีนบุรีเนี่ย เท่าที่ผมติดตามดูตามไลน์ตามเฟซเนี่ยหรือตามหัวหน้าเขาเนี่ย น่าจะดีกว่าที่ไปทางครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะมาสรุปกันนะครับว่าไปแล้วมันพี่น้องอปพรเราได้อะไรบ้าง นะครับ ถ้าเอาไปแล้วไปฝึกหนักอย่างเดียวไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ดูเนี่ย ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปนู่นเอาคนเก้าวันนี้ก็ได้ นะครับ ที่เราไปแล้วเนี่ยเราเสียเงินเสียเวลาเสียอะไรไปแล้วนะก็อยากให้พี่น้องอปพรเนี่ยได้ไปเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนดูแลนักท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยตอนนี้จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรารายได้เนี่ยได้มากที่สุดคือเรื่องการท่องเที่ยว นะครับพืชผลทางการเกษตรทางอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากบ้านเราแล้งนะครับแต่ผมไปประเทศจีนเมื่อกลับมาเนี่ย ประเทศจีนนั่นแหละเขาแล้งแล้วน้ำเขาเต็มหมด นะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่น้ำมีแต่น้ำนะครับทำไร่ทำนาเนี่ยเขาแบ่งเป็นโซนโซนมาเลยนะครับ โซนนี้ทำนาทำนา
เป็นไงครับทำแล้ว ทำแล้วเป็นไงฮะ ถ่ายรูป เดี๋ยวเราไปฝึกนี้กลับไปฝึก
ภารกิจใน งานต่างๆนะเยอะอย่างที่ท่านรองบอกนะครับนะวันหนึ่งก็สามกันท่านรองบ้างผมบ้างนะทุก ผมคงเป็นไปพรุ่งนี้นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มีเสาร์อาทิตย์คือรุ่นนี้